สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับเรามารีวิวรถกันช่วงบ่ายนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้กันอีกแล้วนะครับ มาพบกับเซลโย รถมือสองเกรด A นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ รีวิวรถ Toyota นะครับผม Vigo สองจุดเจ็ด E เบนซินนะครับผมคันนี้ เป็นรถสี่ประตูที่ผ่อนสบายๆนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะครับผม คันนี้เลย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม คันนี้ Vigo สองจุดเจ็ด เบนซิน ผ่อนสบายๆครับ อ่า ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาคุยเข้ามาทักเข้ามาดูรีวิวนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมไฟเดิมนะครับ อ่า นี่จะเดิมหมดเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับผม นี่ตัว E นะครับ คันนี้แนะนำว่าเป็นตัว E สี่ประตูนะครับ อ่า ล้อเดิมนะครับผมตัวนี้ จะให้จัดทรงหรือทำอะไรให้ก็ได้นะครับผม อ่า มีติดฟงติดฟิล์มอะไรเรามาคุยกันรายละเอียดด้าน ด้านลึกอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม คันนี้นะครับ ล้อเดิมอะไรเดิมเลย คันนี้นะครับผมเป็น Vigo นะครับ ตัวแชมป์นะครับ ตัวเดิมเลยนะครับผม สี่ประตูนะครับ ผ่อนสบายๆ หลัก หกพัน ปลายๆนะครับ ถึง เจ็ดพัน สีเดิมรถเดิมนะครับ คันนี้ อ่า ท่านใดที่สนใจอยู่นะครับผม สี่ประตูนะครับ ตัว E นี่ นี่ครับ ตัว E นะครับผม ตัวนี้นะครับ ไฟฟ้า นี่ครับ โตโยต้าแท้เลย คันนี้นะครับผมเป็นรถเดิมนะครับ รถมือเดียว วีโก้เบนซิน สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับผม ว่าน่าใช้แค่ไหน อ่า ภายในด้านหลังนะครับผม อ่า ร่องรอยการใช้งานนี่แบบ น้อยมากเลยครับผม สวยงามมากเลย ที่วางแก้วนะครับผม นี่ดูครับผม ไล่มาคานเดิมหมดเลยนะครับผมนี่ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับผม สีครีม นี่ครับผม สีครีม มีที่วางแก้วสวยงามมาก ภายในการใช้งานน้อยมากครับผม นี่นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับผม อ่าร่องรอยการใช้งานน้อยเหมือนเดิม เป็นสภาพสมบูรณ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้สีเดิมนะครับผม นี่กระจกปรับไฟฟ้าครับผม เข้าคันว่าผ่อนสบายมากเลยนะครับคันนี้เดือนละ หกพัน ปลายๆนะครับสี่ประตูนะครับรถครอบครัวที่เอาไปเที่ยวต่างจังหวัดได้นะครับ สภาพเลี่ยมมากนะครับผมคันนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ ว่าเราสงวนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้นะครับผมเราสงวนราคาอยู่ที่นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ปี สองพันสิบสอง นะครับผมจด สิบสาม นะครับรถสวยงามมาก อ่าผ่อนสบายๆเลยนะครับ หกพัน ปลายๆนะครับผม เรื่องราคาเรื่องรายละเอียดเรามาคุยกันได้นะครับโปรโมชั่นเราก็มีฟรีค่าจัดโอนเหมือนเดิมนะครับสำหรับเดือนนี้ อ่า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายๆนะครับท่านใดสนใจเข้ามาคุยเข้ามาชมได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ